เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้เป็นวัน Caster Day เราต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ครับผม อุปกรณ์ที่เราจะไปในงานในวันพรุ่งนี้เนี่ย เราต้องเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับผมนะฮะ สิ่งแรกก็คือ พริกไทย ใส่เข้าไป เยี่ยม ฮะ สองคากุมิ This is my คากุมิ Fucked up คากุมิเอาไปเลย ใส่เข้าไป ไอ้เฉยที่น้องกูเลย ว่าใส่กระเป๋าใหญ่ก็ได้วะ ใส่ไปหมด เยี่ยมมาก สุดยอดไปเลย สุดติงกระดิ่งแมว อุปกรณ์ที่สามที่เราจะพกไป นั่นก็คือ This is my money. Fucked up. Fuck you money. เอาไปเลย เอ้าไอ้เหี้ยยัดลำบากเลยกู เข้าไป เข้าไปลูก เข้าไปเลย ช่างแม่ง อ้าว อุปกรณ์ที่สี่ ของวันนี้นั่นก็คือ แมว ปักพกง่ายกว่าตุ๊กตากระต่ายเมื่อกี้ไอ้บ้าเลยใส่เข้าไป ตูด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  โอเค เรียบร้อย อุปกรณ์ที่สามของเรานะครับผมนะ นี่แหละ การ์ดจอ GTX 980ถามว่าพกไปทำไม พกไปตีหัวพ่อไงสัตว์ พกใจใส่ แม่งใหญ่เกินไป โอ้ยเหี้ย และอุปกรณ์สุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือ อ๋อ ใช่ ใช่เลย อันนี้เลย Power supply ครับ ถามว่าพกไปทำไม ไอ้สัตว์กูร้อน พกไป เรียบร้อย God damn it my bro เจอกันในงาน Caster ไอ้เหี้ยกูได้พกเหี้ยอะไรเยอะขนาดนี้ไอ้ที่หมายแม่งเอ้ยเล่นแล้วกูเนี่ยแม่งตุ๊กตาแมวงูแม่งของสำคัญด้วยนะตุ๊กตากระต่ายด้วยมึงเอ้ยไปวางบนหัวเตียง ก่อนนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับก็ Caster Day ในวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะก็เจอกันได้นะที่ยูเนียนมอลล์ครับผมนะถามว่าไปยังไงครับผมนะฮะ คือถ้าใครมี MRT นะฮะใกล้ๆบ้านครับผมนะมาลงที่พหลโยธินนะฮะซึ่งพหลโยธินนี่เนี่ยหรือเรียกกันตรงๆก็คือว่า ลาดพร้าวนั่นเองแต่จะมี2ลาดพร้าวก็คือลาดพร้าวตรงทางแยก สี่แยกที่มีไดโนเสาร์หน้าโง่นะครับผมเนี่ยซึ่งอย่าไปลงตรงนั้นนะฮะให้ลงพหลโยธินนะฮะใช่แล้วก็เวลาคุณจะขึ้นเนี่ยขึ้นฝั่งมันจะมีอยู่สี่ฝั่งใช่ไหมครับระหว่างฝั่งเซ็นทรัลลาดพร้าวกับฝั่งลาดพร้าว1ให้คุณขึ้นลาดพร้าว1ครับผมเพราะว่าเซ็นทรัล ไม่ใช่เซ็นทรัลนี่เขาเรียกว่ายูเนียนมอลล์เนี่ยเขาอยู่ตรงลาดพร้าว1พอดีฮะแล้วก็ถ้าเลยจากลาดพร้าว1แยกไปก็เป็นดินแดงกับจตุจักรแล้วนะครับผมนะก็ถ้าใครจะไปก็นะฮะนั่งมาได้ครับผมนะฮะซึ่งมีหลาย caster ทุกคนมาหลายคนมากมายรวมถึงผมด้วยนะ <laughs> นะรวมถึงผมด้วยนะก็ผมก็ไปผมไปทุกปีเลยครับนะฮะแต่ประเด็นคือว่าไอ้ห้างยูเนียนมอลล์เนี่ยมันเป็นห้างที่ใกล้บ้านผมที่สุดนะครับนะใกล้โคตรๆจนไปจนแบบว่าพนักงานเนี่ยเขาแบบว่าจำหน้าผมได้นะฮะกูเอาของออกก่อนเดี๋ยวแม่งเหม็นคาว <laughs> แม่งเอ้ยพี่ไก่เอาออกแม่งอยู่นี่ขอบคุณมากเอาหงไปเนี่ยเอาหงอีก นะเหม็นคาวแล้วกู นะก็เจอกันในงาน Caster Day ครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะเอา Power Supply ไปเพื่อบรรยากาศให้มันเย็นขึ้นนะฮะกับการ์ดจอเพื่อทำให้ในงานเนี่ยมีสีสันขึ้นนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ เก็บก่อนเก็บก่อนใครที่อยู่แถวเดอะมอลล์บางกะปินะครับนั่งรถเมล์สาย122อะไรได้อะไรก็ได้ครับผมที่มันผ่านจตุจักรครับผมนะฮะ นั่งมาครับผมนะแล้วคุณสังเกตที่ลาดพร้าว1ฮะ ด้านซ้ายมือจะเป็นลาดพร้าว1ที่จะมีเซเว่นก่อนที่จะมีเจอสะพานขึ้นทางด่วนใช่ไหมครับว่าขึ้นสะพานใช่ไหม ทีนี้คุณลองมองไปด้านขวาห้างอยู่ในมองด้านขวาเนี่ยเป็นห้างสีเหลืองๆสีเหลืองดำนะฮะตามธีมหน้าห้างของมันใช่ไหมถ้าใครจะมานะคุณจำแค่ ลาดพร้าว1ก็พอแล้วลงมาเลยข้ามสะพานอีกฝั่งหนึ่งมาแล้วก็เดินมาก็ถึงเลยครับผมนะถึงเลยนะฮะส่วนใครที่อยู่ห่างเนี่ยแต่ไม่มีรถเมล์ที่จะผ่านไปที่ลาดพร้าวนะแต่คุณมี BTS กับ MRT นะฮะ ก็ง่ายๆครับผมนะคุณนั่ง MRT มาลงเอ้ยไม่ใช่เลยถ้าคุณอยู่ไกลนะครับผมนะแต่ถ้าคุณมี BTS ที่สามารถลงที่จตุจักรได้ก็มาลงที่จตุจักรครับผมนะฮะลงมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมคุณก็ ขึ้น MRT จากตรงนั้นมาเลยแล้วก็ขึ้นพหลโยธินมานะฮะซื้อบัตรลงที่พหลโยธินนะฮะอย่าไปซื้อที่ลาดพร้าวนะเพราะว่ามันจะจอดไกลเลยนะฮะเพราะลาดพร้าวตรงนั้นมันจอดตรงกลางสี่แยกเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องนั่งรถเมล์มาอีกทีนึงนะฮะให้นั่งมาที่พหลโยธินเพราะว่าพหลโยธินเนี่ยมันคือสถานีหน้าห้างแม่งเลยครับผมนะคือมึงขึ้นมามึงเจอห้างเลยครับนะฮะมึงอย่าคิดว่าจะเจอขึ้นอยู่ว่ามึงจะขึ้นทางถูกนะครับนะพอคุณถึงพหลโยธินแล้วใช่ไหมครับนะฮะทีนี้คุณก็มองหาป้ายครับผมว่าป้ายตรงไหนมันขึ้นไปที่ลาดพร้าว1ถ้าขึ้นลาดพร้าว1นั่นนะครับคือหน้ายูเนียนมอลล์ถ้าคุณเผลอไปขึ้นตรงเซ็นทรัลเนี่ยคุณต้อง ขึ้นสะพานลอยแล้วก็ต้องเข้ามาอีกทีหนึ่งนั่นเองครับผมนะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมา MRT นะฮะให้หา ลาดพร้าว1ครับผมนะแล้วก็ให้มาที่พหลโยธินนะฮะเพราะพหลโยธินเนี่ยคือ หน้าสถานที่ห้างของมันนะก็คือสถานีหน้าห้างของมันเลยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมก็แปลกใจว่าพหลโยธินไม่อยู่ตรงหน้ายูเนียนมอลล์เนี่ยนะและทั้งที่อยู่เขตลาดพร้าวนี่งงเลยนะโอเคก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะเจอกันที่งานยูเนียนมอลล์ครับผมนะงานจะเริ่มในวันที่พรุ่งนี้ก็คือวันที่25นะฮะวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะที่ผมลงคลิปนี้นะฮะก็คือวันนี้วันที่24แล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ก็วันที่25งานก็มาแล้วใช่ไหม ซึ่งไองานนี้เนี่ยไม่ได้ใหญ่โตหรอกครับนะเป็นงานของ OS Caster นะซึ่งผมไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไปสั่งข้าวแดกครับผม <laughs> ไปแดกฟรีครับซึ่งไองานไม่มีของฟรีครับนะฮะช่วงวันนี้จะเอาพริกไทยไปแดกกินแล้วเนี่ย <laughs> นะ นะงานก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากเป็นงานของ OS Caster ถ้าคุณอยากเจอคนในสังกัด OS อย่างเช่น พี่กิฟต์ นะแล้วก็แก๊งอาจจะอะแล้วก็คุณแบงก์กาโม่แล้วก็ พี่แป้ง แป้งนี่แป้งไหนวะ <laughs> แป้งไหนวะ มีหลายแป้งเหลือเกินโอ้ยแป้งเด็กตายเด็กสมบูรณ์เดี๋ยวนี้มันซีอิ๊วนะแล้วก็หลายคนอีกครับไม่ว่าจะเป็น โอ้ยหลายๆคนเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นคิวฮารุฮิก็มากันหมดครับนะ ก็ เห็นว่างานนี้จะมีการแบบว่าแบ่งเวลาให้คนในสังกัดได้ขึ้นเวทีด้วยนั่นเองครับแก๊งอาจจะอาจทั้งทีมก็ได้ขึ้นเวทีนั่นเองนะครับผมนะ ผมก็ไม่ใช่คนในสังกัด OS นะครับผมก็คงอยู่ด้านล่างเวทีนะฮะ ก็อดเห็นผมนะฮะถ้าใครอยากเจอผมนะฮะอยากเจอผมนะฮะแบบว่าเจอผมชัวร์ถ้าใครไปงานได้ไปชัวร์นะครับนะและอยากเจอผมชัวร์นะครับหาแก๊งอาจจะอาเข้าไว้ <laughs> ถ้าคุณหาผมไม่เจอคุณก็ถามคุณครูก็ได้ฮะคุณครูหรือโซล่าก็ได้เพราะว่าคุณครูเนี่ยผมสนิทมากนะสนิทมากที่สุดในกลุ่มแล้วนะฮะใช่ใช่หรือถ้าคุณเจอท่านวายุคุณก็ถามท่านวายุไปเลยครับผมว่าท่านวายุเขาก็พี่แกเขาก็ไปไอ้คนนี้ก็สนิทเหมือนกันไอ้นี่มุกแป๊กแห่งปีผมนี่ปวดหัวกับมุกแม่งเลยนะฮะซึ่งถามว่าทำไมผมไม่ถ่ายหน้าตัวเองครับผมขี้เกียจถ่ายนะฮะขี้เกียจถ่าย power supply เอาไว้นะครับผมนะเพราะว่าที่นู่นอากาศร้อนนะเดี๋ยวผมเอา power supply <laughs> ไปช่วยระบายความร้อนให้จะได้เย็นๆ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะโอเคโอเคครับผมนะขอตัวไปก่อนแล้วครับผมนะถ้าใครไปในงานก็อยากเจอผมก็ถามท่านครูหรือหากลุ่มแก๊งอาจจะหาให้เจอครับผมนะเพราะผมเนี่ยก็อยู่กลุ่มนั้นตลอดเลยครับผมคราวก่อนก็อยู่กับกลุ่มอาจจะอาจทั้งวันเลยครับผมเนี่ยโอเคต้องขอตัวก่อนเลยครับนะกับน้องบันนี่นะ บันนี่น่ารักนะบ๊ายบาย